เจอแล้วค่ะ ตัวช่วยลดรอยแผลสำหรับลูกบ้านนี้
น้องโมจิเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบวิ่งมากๆ เอะอะวิ่งเอะอะวิ่ง เรื่องล้มเนี่ยปกติมาก แต่ถ้าวันไหนมาม่าไม่ได้ใส่กางเกงขายาวให้เนี่ยก็จะมีรอยแผลถลอกที่เข่าตามระเบียบเลยค่ะ แถมน้องยังชอบขี่จักรยานแล้วก็เล่นทราย และที่สำคัญเนี่ยชอบทำอาหารสุดๆ ล่าสุดเนี่ยมีแผลที่นิ้วเท้า หลังกลับจากเล่นทรายค่ะ แล้วก็มีรอยแผลโดนกระทะตอนที่ช่วยทำอาหาร แต่ก็ยังดีที่พอใช้ dragonblood Scar Gel ของ Master Rabbit แล้วเนี่ย
รอยแผลต่างๆ ก็จางลงไปมาก เพราะ Scar Gel เขาเนี่ยใส่ส่วนผสมของสารสกัดจากต้นเลือดมังกรที่มีสรรพคุณ ช่วยเรื่องการสมานแผล
นอกจาก
นี้เขายังใส่สารสกัดจากหอมแดงที่เป็น antibacterial และบำรุงผิวให้เรียบเนียน ยังไม่หมดนะ นอกจากนี้เขายังใส่สารสกัดจากว่านหางจระเข้ สารสกัดจากใบบัวบก วิตามิน B3 และแอลโทนิน ที่ช่วยปลอบประโลมผิวให้ชุ่มชื้น ไม่เหนียวเหนอะหนะสามารถใช้ทาแผลสดได้ด้วยนะ
ใครสนใจมามาทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างแล้วนะคะ กดสั่งได้เลย